เฮลโลสวัสดีทุกคนเนาะพบกับซาฟาร์มอีกแล้วมื้อนี้ซาฟาร์มเองก็มา ทางหญ้ามันต้นเนาะ ทางแล้วทางอีกอยู่เนาะหญ้าหกไว้ไว้ แล้วก็อยู่ไฮ่อยู่สวนนี่แหละก็เลยมีเสียงแมงอีแมง มายุมายาหองเนาะทุกคนตอนนี้ก็ กำลังสิพักผ่อนเพราะว่า ทางแล้วไป ยกนึงแล้วเนาะ แล้วก็หอนเอา ตอนนี้ก็อยู่สวนมันต้นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวซาฟาร์มสิพาทุกคนขึ้นไปอัปเดตสวนเขาอีกเทื่อนึงเนาะให้เขาเพราะว่าหลังจากที่เสียหญ้าไปมื้อนั้นซาฟาร์มกับบ่ได้มาเบิ่งอีกเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง นี่เลยเนาะอันนี้นี่ก็คือบอนที่ซาฟาร์มทางเมื่อกี้นี้บางบอนที่บ่มีมันต้นหรือว่าปลูกมันต้นแล้วบ่ออกกับปลูกเป็นสาลีเนาะส่วนสาลีฝั่งนั้นหันจะเป็นของ ของเขาเจ้าเนาะ ของซาฟาร์มก็อยู่ซาหลักหัวมาทางฝั่งนี้นะทุกคน นี่เลย ทางขึ้นไปสุดถึงแล้วเนาะได้แถวนึงละ เดี๋ยวซาฟาร์มสิพาทุกคนไปเบิ่งเขาเนาะ นี่เลยทุกคนเขาก็ขึ้นมาสูงอีกระดับหนึ่งแล้วเนาะหลังจากที่เสียหญ้าไปทุกคน นี่เลย โอเคเนาะเดี๋ยวซาฟาร์มกับสิกลับก่อน กีนี้นี่ก็เป็นน้องเพื่อนเนาะให้ติดกันเจ้าของสวนสาลีหั่นแหละเนาะทักทายห้าซาฟาร์มซาฟาร์มก็เลยห้องต่อไป นี่เลย เป็นให้เขา ปลูกเป็นเขากำเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวกะซีเมื่อไปพักผ่อนน้อยนึงแล้วกะซีมาเสียหญ้าเนาะเสียหญ้าบอนปลูกมักเผ็ดปลูกอันมักฮุงเนาะทุกคนเดี๋ยว กะไปพักผ่อนอยู่เฮือนก่อนเพราะว่าส่วนนี้กะส่วนอยู่ไกลๆเฮือนเนาะ นี่เลยมักเผ็ดที่บงไว้เนาะจะบงแบบนี้แล้วกะ นี่เลยเดี๋ยวกะสิมาเสียหญ้าต่อไปทางฝั่งนั้นเนาะแล้วก็มาปลูกมักเผ็ดใส่ทุกคน ส่วนบอนนี้นี่ก็เป็นส่วนเก่าของซาฟาร์ม ส่วนเก่าก็มีผักยังลงเรืออยู่เนาะแล้วก็ มีมักทั่วมักทั่วนี่นี่ก็เคยจูดไปเทื่อนึงแล้วเนาะแต่ว่าต้นต้นยังบ่ตายแล้วออก ออกหนอขึ้นมาใหม่เนาะเพราะว่า ปลูกตั้งแต่ตอนซาฟาร์มเฮ็ดสวนพุ่นแหละ แต่ก็ยังบ่เห็นออกดอกเทื่อเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่า สิเป็นมากอยู่บ่หรือว่าจังได๋ก็ คันถ้าไล่ตามระยะเวลาก็สิประมาณพุ่นแหละ หลายเดือนแล้วได้ทุกคนเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเฮ็ดสวนพุ่นน่ะได้ห้าหกเดือนแล้วติเนาะ ก็ยังบ่เห็นดอกออกมาเทื่อรอลุ้นนำกันเนาะแล้วซาฟาร์มสิมาอัปเดตให้อีกเทื่อนึง โอเคเนาะเดี๋ยวซาฟาร์มก็สิไปพักผ่อนอยู่เฮือนหั้นก่อนเนาะกินน้ำกินในก่อนแล้วจังกลับมาเสียหญ้าอยู่บ่อนนี้อีกนะทุกคน